ทรงตั้งนะคะเจาะซ้ายขวาแบบนี้นะคะเขาก็เจริญเติบโตได้ดีเลยค่ะ
เราปลูกออมชมพูไว้ในขวดน้ำแบบนี้นะคะ ขวดน้ำ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้เรามาอัปเดตนี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ออมชมพูนะคะนี่ออมชมพูค่ะ ออมชมพูตอนนี้ที่เราปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมนะคะ เป็นแบบผ่าข้างแบบนี้นะคะ ผ่าข้าง แล้วก็ผ่าข้างทั้งสองข้างนะคะ เป็นขวดแนวตั้งนะคะ เป็นขวดแนวตั้ง แล้วเราก็เอาออมชมพูมาปลูกไว้นะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆดูนะคะ ยอดเขาแทงขึ้นมาบนปากขวดแบบนี้แล้วค่ะ เพื่อที่เขาจะไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ไหลขึ้นไปเกาะเชือกแขวนของเราแบบนี้นะคะ นี่ค่ะตอนนี้ออมชมพูกำลังงามนะคะ ด้านซ้ายก็แตกออกมาแบบนี้นะคะ แตกออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านขวาที่เราเจาะช่องไว้แบบนี้ เขาก็แตกออกมาแบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นสวยๆเลยนะคะ อันนี้คือเราปลูกแบบประหยัดพื้นที่นะคะ ปลูกในขวดน้ำอัดลม แล้วก็ได้ประโยชน์เลยนะคะ เราใช้สิ่งที่เหลือใช้นะคะ มาปลูกแบบนี้ก็สวยเก๋เลยนะคะ เราจะย้ายมุมไหนก็ง่ายนะคะ อันนี้ไม่ต้องทำเสานะคะ เขาจะเลื้อยขึ้นไปตามเชือกแขวนแบบนี้นะคะ เขาจะเลื้อยขึ้นไปตามเชือกแขวน ก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ ไม่ต้องทำเสาให้เขาเลื้อยนะคะ ปลูกแบบนี้ก็ง่ายแล้วก็สะดวกไปห้อยไปแขวนตรงไหนก็จะสวยงามน่ารักเลยทีเดียวแล้วค่ะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ขวดน้ำที่ไร้ค่านะคะ เรามาสร้างคุณค่าให้เขานะคะ พอสร้างคุณค่าแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราประหยัดเงินในกระเป๋าเลยละค่ะ เพราะว่าไม่ต้องเสียเงินไปซื้อกระถางมาปลูกเขานะคะ เราใช้ขวดที่เหลือใช้มาปลูกแบบนี้สวยค่ะ แล้วก็เป็นไอเดียแปลกๆนะคะ เก๋ๆเอาไว้แต่งสวนเอาแต่งมุมน่ารักน่ารักได้เลยทีเดียวเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ